น้องลบออกมา สี่ร้อยสี่สิบ x ลบ สองร้อย x ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ x แล้วก็ลบด้วย แปดพัน อันนี้คือฟังก์ชันที่เป็นกำไรของเรานะฮะ โจทย์บอกว่านะครับ G แทนฟังก์ชันรายได้จากการขายน้ำหอม X ขวดที่มีหน่วยเป็นบาทในเดือนกรกฎาคมกำไร หนึ่งหมื่น บาทเสร็จเรา เรามีฟังก์ชันที่เป็นกำไรแล้วใช่ไหมครับกำไรเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ x ลบด้วย แปดพัน นะครับกำไรเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ x ลบด้วย แปดพัน เอาน้องแทนลงไปกำไรเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ x ลบด้วย แปดพัน ซึ่งในโจทย์บอกว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะฮะมีกำไรเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เราก็แทน หนึ่งหมื่น เข้าไปกำไรคือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ เราหา x ได้แล้ว น้องก็ย้าย แปดพัน จากลบไปเป็นบวก เราจะได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่า เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ x ย้าย สองร้อยสี่สิบ ไปหารถูกไหมฮะ เอาศูนย์ตัดศูนย์แม่อะไรดีล่ะ แม่หก หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สาม สิบแปด ใช่ไหมครับ สามร้อย หารด้วย สี่ ได้อะไร สี่ เจ็ด ยี่แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่ ห้า ได้ เจ็ดสิบห้า แสดงว่าในเดือนกรกฎาคมค่า x ของเราเป็น เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ แสดงว่าเราผลิตน้ำหอม เจ็ดสิบห้า ขวด คือเราขายน้ำหอมเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบห้า ขวด เดือนสิงหาคมผลิตน้ำหอมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์